Redmi K50 Pro จะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 898 รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล การชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า เปิดตัว Nokia G50 5G ชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล หน้าจอใหญ่ 6.82 นิ้ว แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กับชิปเซ็ต Snapdragon 480 ในราคา 10,600 บาท เปิดตัว Realme GT Neo 2 จัดเต็มขุมพลัง Snapdragon 870 จับคู่กับ RAM 12 GB มีหน้าจอ Refresh Rate 120 Hz AMOLED การชาร์จที่เร็ว 65 วัตต์ และกล้อง 64 ล้านพิกเซล ในราคา 12,400 บาท Samsung Galaxy F42 5G เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ครบด้วยชิปเซ็ต Dimensity 700 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจอย่าง Redmi K50 ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะเขามาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่และการชาร์จที่เร็วมากๆเลยนะครับรวมถึงโนเกียด้วยเอาใจแฟนๆโนเกียเหมือนกันนะครับเนี่ยในส่วนนี้ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อใจพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับมาที่ข่าวแรกครับ Redmi K50 Series เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยอยู่พอสมควรเลยซึ่งก็มีเบาะแสออกมาให้เราได้เห็นกันหนาหูแล้วบ้างด้วย ในวันนี้เนี่ยมีข้อมูลใหม่นะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือในเรื่องของชิปเซ็ตและก็กล้องครับข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยผ่านทางบัญชีนะครับที่ชื่อว่า Xiaomi Wu บนแอปพลิเคชันนะครับซึ่งมีการเปิดเผยถึงเจ้าตัว Redmi K50 Pro ที่มี codename ว่า Ingress ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตหน่วยประมวลผลเป็น Snapdragon 898 มีกล้องความละเอียด 64 ล้านพิกเซลเป็นเซ็นเซอร์ของ OV64B นะครับของ OmniVision ประกอบไปด้วย Ultra Wide และ Macro ด้วยขณะเดียวกันนะครับยังมีการตรวจพบโค้ดของสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งด้วยใน codename ว่าเสยเชียงแต่ยังไม่มีข้อมูลใดๆออกมาเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ Qualcomm จะเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon 898 อย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีหมายความว่าตัว Redmi K50 Pro ที่เราได้เห็นกันนั้นเนี่ยถ้าใช้ชิปเซ็ตตัวนี้จริงๆก็น่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าแหละต้องให้ชิปเซ็ตเขาเปิดตัวก่อนแล้วค่อยเปิดตัวมือถือตามมานะครับ จากรายงานล่าสุดคาดว่า Redmi K50 Series นั้นจะมี 3 รุ่นได้แก่ Redmi K50 K50 Pro K50 Pro Plus โดยรุ่น Pro กับรุ่น Plus เนี่ยจะเป็นหน้าจอ AMOLED E5 แล้วก็มีอัตรา refresh rate ที่สูงนะครับ แล้วก็รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ด้วย มาต่อกันที่ข่าวต่อมาครับหลังจากที่มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับโนเกียนะครับว่ากำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่อย่าง Nokia G50 5G อยู่ในขณะนี้ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Nokia G50 5G จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.82 นิ้วความละเอียด HD+ ครับการความสว่างสูงที่ 450 นิตมาพร้อมกับความครอบคลุมเขตสีนะครับอยู่ที่ NTSC นะครับ 70% ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 480 ประกบคู่กับ RAM 6 GB ROM 128 แล้วก็จะมี Micro SD card ที่รองรับ 512 กิกแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 18 วัตต์ Android 11 นะครับด้านการถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 5 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลพร้อมกับกล้องเซลฟี่ครับ 8 ล้านพิกเซล โดยรวมถือว่าน่าสนใจนะครับ ดีไซน์สวยด้วยแหละสำหรับ Nokia G50 5G นั้นจะเริ่มวางจำหน่ายโซนยุโรปในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ โดยจะเปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 270 ยูโรหรือ 10,600 บาท ส่วนรุ่นนี้จะเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่า อันนี้ต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนตัวชอบดีไซน์ครับ ดีไซน์สวยนะของ Nokia ในรุ่นนี้นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวเป็นทางการแล้วสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Realme GT Neo 2 โทรศัพท์มือถือระดับท็อปรุ่นใหม่นะครับ ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร และสเปคที่จัดเต็มในทุกด้านเลย อีกทั้งยังมีราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ Realme GT Neo 2 มีจุดเด่นของตัวเครื่องเป็นสีเขียวนีออนใหม่ อย่าง Black Mint พร้อมกับขุมพลังชิปเซ็ต Snapdragon 870 รองรับ 5G แล้วก็ Wi-Fi 6 ด้วย ตัวนี้เนี่ยรองรับระบบระบายความร้อนตัวใหม่ล่าสุดนะครับของวงการ Diamond Thermal Gel นะครับแบบ 8 Layer กับการกระจายตัวนะครับ 3 ด้านผสานกับระบบ Vapor Cooling Plus ที่ช่วยลดอุณหภูมิแกนของตัวเครื่องได้สูงถึง 18 องศา มาพร้อมกับ RAM 12 GB ROM UFS 3.1 256 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วที่ 65 วัตต์ Super Dip Charge สำหรับแบตเตอรี่ 0-100% ชาร์จเพียงแค่ 36 นาทีเท่านั้น Realme GT Neo 2 มาพร้อมกับหน้าจอ E4 AMOLED 6.62 นิ้วความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz Touch Rate 600 Hz นะครับ บนตัวเครื่องพรีเมียม AG Design มีระดับนาโนเทคโนโลยีนะครับ จึงได้มีสีของตัวเครื่องที่ดูสวยงาม พร้อมกับการป้องกันการเกิดรอยนิ้วมือ โดยติดตั้งกล้อง 3 ตัวครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลักเป็นกล้อง wide 64 ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide 8 ล้าน และ macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งคือกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้นะครับ Realme GT Neo 2 จะมีลำโพงสเตอริโอแบบคู่นะครับ รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos และมีมอเตอร์แบบ Textron Engineer X X Rai นะครับ รวมถึงโหมดเร่งประสิทธิภาพการทำงานนะครับของ GT Mode 2 ด้วย โดยทั้งหมดนี้นะครับทำงานอยู่บนระบบ Android 11 และครอบทับ Realme UI 2.0 ครับ Realme GT Neo 2 มีให้เลือก 3 สีได้แก่สีเขียว Neon Black Mint แล้วก็สีฟ้า Pure White นะครับ แก้ไข Pearl White และสีดำนะครับ Shadow Black โดยจะเริ่มวางจำหน่าย 3 รุ่นครับ รุ่นเริ่มต้นคือ RAM 8 GB หน่วยความจำ128 2,399 ยูโรหรือมา 12,400 บาท RAM 8 GB หน่วยความจำ256 2,599 ยูโรหรือมา 13,400 บาท และ 12 GB หน่วยความจำ256 ครับ 2,899 ยูโรหรือมา 15,000 บาทนะครับ สีเขียว Black Mint สวยมากเลยทีเดียวในรุ่นนี้ครับ ส่วนรุ่นนี้จะเข้ามาวางขายในประเทศไทยหรือเปล่านี้ต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Samsung Galaxy F42 5G เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ยังคงมีข่าวคราวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy F42 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ล่าสุด โดยมีรายงานว่าจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ ล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวมาเป็นที่เรียบร้อยครับ IANS สื่อต่างประเทศนะครับได้มีการเปิดเผยว่า Samsung เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัด ในชื่อว่า Galaxy F42 5G โดยจะมีการเปิดตัวให้เห็นกันในวันที่ 29 กันยายนนะครับก็คือสิ้นเดือนนี้เนี่ยแหละ ที่กำลังจะมาถึง โดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวนะครับจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผล 6.6 นิ้วมีความละเอียดระดับ Full HD+ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 ให้แรมมา6 GB รอมหน่วยความจำ 128 และแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 15 วัตต์ แล้วการถ่ายภาพครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวในหลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 5 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องเซลฟี่นะครับจะมีวางมาให้อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล อย่างไรก็ดีในขณะนี้ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของราคานะครับและวางจำหน่าย เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและที่เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย